พ่อกับแม่ผมเนี่ยพ่อผมเป็นคนกรุงเทพแม่ผมเป็นคนอุดรครับ
อือฮึ
เราทุกเทศกาลสงกรานต์เราก็จะกลับไปหาคุณตาคุณยายที่บ้าน
ค่ะ
ครับก็จะกลับแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะตอนที่ผมอายุประมาณหกขวบครับ
อุ๊ย ก็ยังเด็กอยู่เลยเนาะ
ใช่ยังเด็กยังเด็กปกติแล้วเนี่ยเราจะดิ่งตรงจากกรุงเทพไปที่อุดรเลยพ่อผมจะเป็นคนขับรถ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยพ่อผมขับรถไม่ไหวครับเพราะว่าเราออกกลางคืนด้วยก็เลยแวะพักที่ขอนแก่นครับเราก็หาโรงแรมยากมากเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเทศกาลช่วงสงกรานต์ด้วยก็เลยได้โรงแรมโรงแรมหนึ่งครับก็อยู่ในตัวเมืองจังหวัดนี่แหละครับแต่ว่าเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างดูเก่ามากเลย
อา
อืม
ในตอนกลางคืนตอนที่ทุกคนนอนกันแล้วเนี่ยผมหลับแล้วพี่น้องผมหลับแล้วคุณพ่อหลับแล้วแต่ว่าคุณแม่ผมยังสลึมสลืออยู่
อืม
ตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกคุณแม่ผมเห็นมือแบบว่าเอื้อมมากอดคุณพ่ออย่างเงี้ยครับ
อ
เฮ้ย
เป็นืมือสีดำๆใช่ครับเอื้อมมากอดแล้วแม่ผมก็แบบตกใจแล้วก็กลัวมากแต่ว่าด้วยความห่วงคุณพ่อแม่ผมเลยปัดมือทิ้ง
ม อืม อา ๆปัดมือดำ
โอ๊ย
ๆ ทิ้ง ๆอะนะเออ
ใช่ครับ ปัดปัดมือทิ้งแล้วก็แล้วก็ตั้งสติแล้วก็พยายามเออหันหลังให้คุณพ่อเลยแล้วก็พยายามนอนต่อจนถึงเช้าแต่ว่าก็ไม่ได้เล่าให้ตอนนั้นก็ไม่ได้เล่าให้พวกผมฟังเพราะว่ากลัวลูกๆกลัว
อ๋
อืม
ใช่ก็ก็เพิ่งมารู้ครับแล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ที่พอดีกับว่าเดินทางไปหาคุณตาคุณยายแล้วเนี่ยไปหาได้ไม่นานครับเพราะว่าวันรุ่งขึ้นผมมีเรียนเพราะว่าเรา
อ
อืม
อืม
เสียเวลากับการพักในขอนแก่นไปแล้วก็เลยต้องดิ่งตรงกลับบ้านเลยครับก็กลับบ้านตอนกลางคืนน่าจะช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มครับปกติแล้วเนี่ยก็จะกลับทางถนนหลักครับแบบว่าก็จะกลับพร้อมกับรถที่ติดที่แบบว่าเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ครับ อืม อืม
อืม
ก็จะมีรถมากมายแต่ว่าเส้นทางทางกลับในวันนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่แปลกที่ปกติไม่เคยไม่เคยผ่านมาเลยเป็นการที่แบบว่าขึ้นเขาคือถนนมันเป็นแบบว่าวนเขาวนวน
เหมือนเขาวงกต เงี้ยเหรอ?
ใช่ครับมันมันวนเขาแล้วก็ไปเชื่อมอีกเขาหนึ่งแล้วก็วน
อืม ครับ
อืม
แล้วก็เชื่อมอีกเขาหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เออ
มันรู้สึกว่ามันนานกว่าเดิมมากๆแต่พ่อบอกว่าพ่อเลี้ยวตามที่แบบว่าป้ายมันติดไปว่าทางลัดเข้ากรุงเทพ
อืม อา ๆ
ใช่ครับแต่ว่าเลี้ยวเข้าไปแล้วแบบมันดูไกลกว่าเดิมแล้วก็มืดมากไม่มีแสงไฟอะไรเลย
อือฮึ
เออ
จนจนผมหลับไปครับแล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยได้ยินข่าวว่าคุณยายผมเสียชีวิตแล้ว
อ้าว เพิ่งไปเยี่ยมมาเลย
ใช่เพิ่งไปเยี่ยมมาเลย
อ้าวเหรอ?
คุณแม่ก็เลยคิดว่าการที่เราแบบหลงทางตอนนั้นเนี่ยตอนแรกพวกเราก็คุยกันว่าเออหรือว่าจะจะจอดแวะพักแล้วให้แบบโบนัสหยุดเรียนสักวันหนึ่งดีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันแอบอันตรายด้วยอะไรเงี้ย
อือๆๆ ครับ
แต่ว่าก็ตัดสินใจว่าเออไม่ได้จะหยุดพักหรืออะไรเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าหยุดพักก็อาจจะได้กลับไปหาคุณยาย
อื
ในวันรุ่งขึ้นเลยอะไรเงี้ยครับ
ม ครับเออ
อาจจะเป็นแบบว่าสัญญาณจากคุณยายว่าแบบเออยังไม่อยากให้กลับอะไรเงี้ย
เออ ครับ แต่ตอนนั้นน้องเด็กมากเนาะ ตอนนั้นอายุ
ใช่หก
ใช่ตอนนั้นเด็กมาก
ประมาณ
ขวบ
ครับคือบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านแฝดครับฝั่งหนึ่งเป็นบ้านที่เป็นบ้านพักเอาไว้นอนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นออฟฟิศทำงานครับของคุณแม่
อืม ค่ะ
คุณป้าผมเนี่ยบูชาปู่ชูชกรุ่นมหาเศรษฐีมาให้คุณแม่บูชาคุณแม่ก็เลยเอาไปบูชาไว้ที่ออฟฟิศครับซึ่ง
อา ๆ
คนที่ให้บูชามาเนี่ยเขาแนะนำว่าเออเวลากินข้าวหรือว่าเวลาทานอะไรเนี่ยให้ชวนปู่ชูชกมากินด้วยนะ
อืมๆ ครับ
เออ
ทุกครั้งเวลาที่คุณแม่ผมกินข้าวครับก็จะชวนว่าแบบอ่ะสมมุติว่ากินข้าวก็จะอ่ะปู่มากินข้าวด้วยกันนะ
<coughs> อืม
เนี่ยวันนี้มีแกงไตปลาวันนี้มีไข่เจียวมีอะไรก็จะบอกไปทุกอย่างเลย
ครับ อืม
แล้วคุณแม่ก็ทำอย่างนี้มาตลอดครับประมาณ สองถึงสาม
อืม
เดือน
ครับ
หลังจากนั้นพ่อผมก็ทักทักว่าทำไมคุณแม่แบบอ้วนขึ้นปะเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
<chuckles>
แม่แม่ผมก็เลยสังเกตตัวเองว่าแบบเออจริงด้วยอะทำไมทำไมถึงกลายเป็นคนกินเยอะแล้วก็แบบอ้วนขึ้นได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
เออ
อืม
อืม
แม่ผมก็เลยย้อนนึกไปว่าเออหลังจากที่แบบบูชาปู่ชูชกมาแล้วเนี่ย
ชูชก
ชวนมากินข้าวทุกมื้อแล้วกลายเป็นคนที่กินเยอะขึ้น
ครับ อืม
อืม
กินเยอะขึ้นต่อมื้อไม่พอกินเสร็จแล้วก็หิวเร็วขึ้นด้วยเพราะว่าเวลาหิวเนี่ยเวลาซื้ออะไรมากินทุกครั้งก็จะชวนปู่ชูชกมากิน
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
เหมือนท่านมากินด้วย แต่ว่าน้ำหนักไปเพิ่มที่แม่ อย่างงี้เหรอ?
ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วคุณแม่ก็เลยแบบว่ามันติดปากไปแล้วว่าแบบการชวนปู่ชูชกมากินข้าวครับก็เลยย้ายจากบูชาที่ออฟฟิศย้ายมาบูชาที่บ้านแทน
ครับ อืม
หลังจากที่มาบูชาที่บ้านเนี่ยวันรุ่งขึ้นเลยครับตอนนั้นผมอายุสองขวบแล้วผมก็มานอนกลางวันอยู่แถวๆที่บูชาปู่ชูชกไว้อะครับ
อืม
วางบูชาปู่ชูชกไว้บนหิ้งที่ชั้นหนึ่งครับแล้วผมก็นอนกลางวันอยู่แล้วอยู่ดีๆผมก็เกิดไข้ขึ้นขึ้นมาครับ
ครับ อืม
ตอนนั้นก็ร้องไห้งอแงพี่เลี้ยงก็มาดูเช็ดตัวให้กินยาอะไรไข้ก็ไม่ลดแล้วพอคุณแม่ทำงานเสร็จเนี่ยคุณแม่ก็เลยมาดูอาการผมว่าผมเป็นยังไงคุณแม่เล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมเห็นหน้าคุณแม่เนี่ยผมลุกขึ้นแล้วก็รีบมากอดคุณแม่เลย
อืม
แล้วก็บอกคุณแม่ว่าผมเห็นคนคนแก่
อืม
คนแก่ตัวดำๆใช่ผมเห็นตอนนั้นสองขวบ
คือตัวโบนัสเห็น แต่มันเด็กน้อยมากนะเออ
ใช่ไม่รู้จักไม่รู้จักปู่ชูชกเลยตอนนั้นแล้วคุณแม่ก็เลยถามผมว่าเห็นเป็นลักษณะยังไงผมก็คลายกอดจากคุณแม่แล้วก็ทำทำท่าทำท่าปู่ชูชก
อืม
อา
อย่างเงี้ยครับ
ทำท่าเหมือนคนแก่เนาะ
ใช่ทำท่าเหมือนคนแก่อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ครับ
อ๋อ
ครับ
อายุแค่สองขวบอะครับทำท่านั้นแม่ผมก็แบบขนลุกแล้วก็รู้เลยว่าปู่ชูชกมาแกล้ง
อืม อ๋ออ๋อ
ใช่
แล้วปัจจุบันนี้เอ่อชูชกองค์นี้ยังอยู่ไหม?
ตอนนี้ก็ ยังอยู่ในบ้านครับแต่ว่าย้ายไปไว้บนห้องพระแล้วพอเกิดเหตุการณ์นั้นคุณแม่ก็บอกว่าแบบทำไมถึงมาแกล้งเด็กแบบนี้เราแบบตั้งใจบูชาตั้งใจถวายข้าวถวายน้ำ
ครับ อืม ครับ
อืม
ก็ถ้าแบบว่าแกล้งอยู่อย่างนี้ก็เดี๋ยวไปบูชาไว้ในห้องพระแล้วกันนะอะไรเงี้ยครับ
อื ม เออ อ๋อ องค์เล็ก ๆเลย
ใช่องค์เล็กๆครับองค์เล็กๆคือคุณแม่ผมจะเป็นคนที่ปกติจะไม่ค่อยได้แบบว่าเจอผีหรืออะไรครับแต่ว่าจะชอบเห็นวิญญาณของญาติใกล้ตัวที่เพิ่งเสียไป
อืม ครับ อืม
จากที่คุณแม่เล่าเนี่ยก็จะมีอย่างแบบว่าพี่ชายคุณแม่เสียครับภายในอาทิตย์นั้นนะครับก็ตอนที่คุณแม่กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆคือบ้านผมเป็นบ้านพื้นไม้ปาเก้ครับ
อืม
ได้ยินเสียงคนแบบคลานคลานแบบคลานมือแล้วลากลากเข่าอะครับ
เฮ้ยแบบกึกกึก
ครับอือคืด
คลานเข่า เงี้ยเหรอ?
กึกกึก
ใช่ครับ แล้วแม่แม่ก็คิดว่าน่าน่าจะเป็นพี่ชายเพราะว่าพี่ชายชอบนอนที่พื้นแต่คุณแม่ก็ไม่กล้าเปิดประตูเข้าไปดูอะไร
อ
อืม
ใช่ครับ
ืม
แล้วก็จะมี คุณปู่ผมครับ คุณปู่ผมเนี่ยเป็นคนที่ร่างกายอวบครับ เป็นคนร่างกายใหญ่ ก็ถ้ามองไกลๆก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยว่าคุณปู่ผมแน่ๆ กลับมาจากงานศพของคุณปู่เนี่ย คุณพ่อกำลังเลี้ยวเข้าบ้านครับ มาจอดรถในบ้าน คุณแม่ผมก็ลงไปเปิดประตูบ้าน ให้คุณพ่อเลี้ยวเข้าจอดรถ ตอนที่คุณพ่อผมกำลังเอารถเข้าไปจอดไว้ในบ้านเนี่ย แม่ผมมองเข้าไปที่กระบะหลังของรถนะครับ กระบะข้างหลังเนี่ยมีมีหลังคาปิดนะครับ
อืม
มันก็จะมีหน้าต่างมองเข้าไปได้
อืม
อา
แม่ผมมองเข้าไปแล้วก็เห็นคนร่างใหญ่อวบๆสูงๆยืนอยู่บนหลังกระบะ
อืม
ใช่ครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นแหละครับ คุณแม่ผมก็เลยปลูกต้นทับทิมครับ
เออ
เพื่อเวลากลับมาจากงานศพจะได้เอาก้านทับทิมมา
อ๋อ อืม
อ๋อ เป็นความเชื่อ
ใช่ใช่เพราะมีความเชื่อว่าถ้าใครไปงานศพอ่ะอย่าเพิ่งเข้าบ้านต้องเอาเด็ดกิ่งทับทิมเนอะแล้วก็พรมน้ำ
อืม ครับ ใช่ ใช่ๆๆ
ใช่ครับ
ก่อน
อืม ตามความ คือจากเหตุการณ์นั้นน่ะ คุณแม่ปลูกต้นทับทิมเลยเออ
ใช่ใช่ครับหลังจากนั้นก็เวลากลับมาจากงานศพก็จะ อันนี้คือที่เราต้องทำประจำ
ครับ เออ เฮ้ย แต่คุณแม่เจอบ่อยมากเลยอะ
ใช่หนูเลยรู้สึกว่าแม่เขาต้องมีเซนส์อ่ะ
อืม คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องคนงานที่บ้านครับลาออกไปแล้วก็ไปทำงานที่ไซต์ก่อสร้าง แล้วคุณแม่ก็ได้ข่าวมาว่าเขาเสียชีวิตขณะทำงาน แล้วมันเป็นสถานการณ์พอดีที่บ้านผมกำลังต่อเติมบ้านครับ คือบ้านผมแบบทุบแบบครึ่งหนึ่งของบ้านไปเลยเพื่อต่อเติมใหม่
อืม
แล้วห้องนอนของแม่ผมเนี่ยเป็นห้องนอนที่กำแพงหายไปด้านหนึ่งเพราะว่าช่างทำไม่เสร็จก็เลยเอาผ้าใบมาปิดไว้
อ่า
ครับแม่ผมก็เลยนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ากังวลกลัวโจรด้วยมีเสียงลมเข้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันนั้นมันเป็นวันที่พ่อผมครับลืมปิดประตูหน้าบ้านรั้วใหญ่แต่ว่าไม่มีใครรู้ครับตอนนั้นคุณแม่ก็ไม่รู้แล้วตอนกลางดึกเนี่ยอยู่ดีก็มีเสียงแมวรอบบ้านผมครับร้องขึ้นมาร้องเหมือนเวลาที่แมวมันหาคู่อะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้ร้องตัวเดียวแต่ว่าแข่งกันร้องสี่ห้าตัว
อืม เพราะปกติบ้านเรามีแมว
ร้องแบบ
แถวนั้นมันมีแมวอยู่แล้ว
มีแมวรอบแถวบ้านเยอะมากครับ
อ๋อเยอะอยู่แล้ว อา
ใช่แม่ผมก็เลยแบบว่าเอะใจมากเลยก็เลยเปิดหน้าต่างออกไปดูว่าอะไรแล้วก็มองเข้าไปอ๋อประตูบ้านใหญ่ไม่ได้ปิดก็เลยคิดว่าเอ้ยแมวมันรู้เรื่องขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหม
นึกว่าแมวมาร้องเตือนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่มาเตือนว่าไม่ได้ปิดประตูหน้าบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวโจรเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วตอนที่คุณแม่กำลังดูประตูหน้าบ้านนะครับคุณแม่ได้ยินเสียงกรีดร้องที่มันดังกว่าแมวขึ้นมาจากทางซ้าย
เหรอ?
ใช่ที่แบบว่ามันเป็นเสียงที่แบบอันนี้ไม่ใช่เสียงแมวแล้ว
อา
เออ
เป็นเสียงกรีดร้อง
ใช่ ใช่เป็นเสียงกรีดร้อง
อา
คุณแม่ก็เลยหันจากมองประตูอยู่ก็เลยมองไปทางซ้ายอย่างเงี้ยครับจากข้างล่างคุณแม่เห็นเป็นคล้ายๆแบบว่าต้นไผ่สองต้นอย่างเงี้ยครับเป็นสีค้ำๆยาวขึ้นไปเป็นบ้อง
ลักษณะเหมือนขา
ขึ้นไปอย่างเงี้ย ใช่คือขา
ที่มันสูงแล้วมันยาวขึ้นไป
อืมอาจ
ใช่
เงี้ยเหรอ?
จะเป็นเปรต
ใช่
ใช่
ใช่คือคือแม่ผมเจอเปรต
เหรอ?
อ๋ออ๋อใช่เสียงกรีดร้องด้วยไง
อยู่อยู่ในรั้วบ้าน
เออ เล็กแหลมอะไรแบบนี้ใช่ไหม?
ใช่ครับซึ่งคุณแม่เล่าให้ฟังว่าหน้าตามันคล้ายกับคนงานที่เพิ่งลาออกไปที่เพิ่งเสียชีวิตคือผมเรียนนิเทศศาสตร์จุฬาครับมันเป็นเหตุการณ์ที่เจอผีที่นิเทศศาสตร์จุฬา
เฮ้ย
อืม
ซึ่งด้วยความเป็นเด็กนิเทศก็เลยตั้งชื่อว่าผีสไปเดอร์แมนที่นิเทศเนี่ยเขาจะต้องทำงานในสตูเยอะครับซึ่งสตูที่นิเทศเนี่ยมันจะเป็นสตูเพดานสูงเลยครับเหมือนแบบขึ้นไปประมาณสองชั้น แบบเพดานสองชั้นแล้วก็มีไฟห้อยลงมาครับ
อ้อ อ
อ่า
เหมือนเหมือน
า
อ่า
เหมือนเวลาเราไปถ่ายงานที่ในสตูดิ
ค่ะ
สตูเงี้
มันต้อง
โออะครับ
ยอา
สูงเพราะว่ามันจะได้ปีนขึ้นไปจัดไฟ
อ
ใช่
ได้อะไรได้
า ๆ
ใช่ใช่ครับวันนั้นเนี่ยมีมีรุ่นพี่ครับแบบเขาไปเข้าทำงานในสตูตอนตอนดึกๆเจ้าหน้าที่ก็ไม่อยู่แล้วอะไรก็ไม่อยู่แล้วไม่มีเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยครับเข้าไปทำตอนที่เขากำลังถ่ายงานอยู่นะครับเขาก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ด้านบนไม่ได้เอะใจอะไรครับกำลังตั้งใจทำงานก็แบบไม่ได้หันขึ้นไปดูอะไรสักพักไฟมันเริ่มแกว่งครับ
อืม
เขาก็เลยแบบว่า
แหงนหน้าขึ้นไปดู
ซวยแล้ว ซวยแล้วโดนแน่เลย โอ้เขาก็เลยแบบว่าโอเค ฮึบใจขึ้นไปมอง อืม เจอแบบว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวอะไรประมาณนี้แหละครับกำลังเกาะเพดานอยู่อย่างเงี้ยครับ
เหรอ? อา
ใช่ ก็เลยตั้งชื่อว่าผีสไปเดอร์แมน
เหรอ?
ใช่อะ
เกาะเพดานแล้วคืออะไรเท้าไปโดนไฟอย่างเงี้ยหรอ
แล้วโยก
ใช่ๆอะไรทำนองนั้นครับ
เหรอ
อืม
แล้วเรื่องนี้ไปกับ ไป ใครไป รุ่นพี่มาเล่าให้ฟังเหรอ
รุ่นพี่มาเล่าให้ฟังครับ
แล้วเขาบอกถึงประวัติความเป็นมาของผู้หญิงคนนี้ไหม?
ผมจำไม่ได้แล้วครับจำไม่ได้ว่าเล่าไหมใช่
เหรอ? อ
อืม
ใช่ๆ
า แต่ว่าแน่นอนพอไปอยู่ในมหาลัย อย่างเงี้ย นอกจากเรื่องนี้มันมีไหม เพราะว่าพี่ป๋องเคยได้ยินมาว่า คณะนี้ห้องน้ำก็น่ากลัวนี่
ใช่ๆเพราะว่าคณะนี้เป็นคณะที่ตึกเล็กแล้วก็เก่าแล้วด้วยเป็นคณะเก่าแล้ว
อืม
ห้องน้ำก็เก่ามากไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงอะไรครับ
อา
ห้องน้ำน่ากลัวมีเรื่องหนึ่งครับแบบว่ามันจะเป็นกิจกรรมแบบว่าคืนสู่เหย้าครับรุ่นพี่ศิษย์เก่าก็จะกลับมาที่
อืม อา ๆ
อืมค่ะ
คณะ เขาอะขึ้นไปชั้นบนสุดครับเขาก็เล่นกับเพื่อนอะครับเขากดลงมาทุกชั้นเลย
อือๆ
กดลงมาทุกชั้นใช่จะดูว่าเออแต่ละชั้นมันยังเหมือนเดิมไหมมันยังเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็เลื่อนลงมาตั้งตึกผมน่าจะมีประมาณสิบเอ็ดชั้นครับก็เลยมาชั้นที่สิบเอ็ดชั้นที่สิบก็ไม่ได้เกิดขึ้นอะไรครับแต่พอเริ่มลงมาชั้นที่เก้าอยู่ดีมันมีเสียงลิฟต์ที่พี่เขาอยู่มันติ้ง
อา จ้ะ อืม
อยู่ดีเป็นติ้งด้วยคือมันเป็นลิฟต์คู่สองตัวครับ
อา
อ๋อคือลิฟต์อีกตัวก็เปิดเหมือนกัน
มันมัน เปิดด้วยพี่เขาบอกว่าเอ้ยใครออกมาอะไรเงี้ยก็ดูก็ไม่เห็นมีใครเดินมาจากลิฟต์ก็เลยโอเคงั้นไปชั้นถัดไปชั้นที่แปดติ้งข้างๆก็ติ้งด้วยแล้วก็ชั้นที่เจ็ด
อืม
เฮ้ย
ติ้งข้างๆก็ติ้งด้วย
อ๋อ เหรอ
ทั้งที่พี่เขาเลยรอเลยว่าโอเคงั้นถ้าลงไปชั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเดินออกไปดูว่าใครอยู่
เออ
ใครแกล้งพอลงไปชั้นสุดท้ายพี่เขารีบกดเปิดลิฟต์แล้วก็วิ่งออกไปดูก่อนที่ลิฟต์จะเปิดประตูไม่มีใครอยู่เลยครับ
อืม
เฮ้ย
ใช่
เรื่องเล่าเยอะ
ใช
เรื่องเล่าเย
่
<chuckles> ชอบฟังครับผมชอบฟังเรื่องผีครับ
อะ ใช่ไหม ยิ่งมหาลัยอะ
ใช่
แล้วทุกวันนี้คือตัวนักศึกษาเองเนี่ย อย่างสมัยก่อนมันอยู่ดึก ๆ ดื่น ๆ ถูกไหม สมัยเนี้ยเรียนแล้วยังกลับบ้านดึกดื่นต้องทำกิจกรรมเลิกดึกเหมือนเดิมใช่ไหม?
มีใช่ครับใช่ครับเรียนเรียนนิเทศกิจกรรมยิ่งเยอะครับ
อืม
เออ
อืม
คือที่อันนี้จะเกิดที่โรงเรียนสวนกุหลาบครับ
อืม
อืม
ใช่ก็จะย้อนไปตอนมัธยม
อืม
ที่สวนกุหลาบเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะเยอะมากเลยน่าจะมีประมาณสี่ที่ครับก็คือมีหลวงพ่อสวนกุหลาบ
อืม
มีพ่อปู่สวนกุหลาบแล้วก็มีเสด็จพ่อรห้าครับแล้วก็จะมีศาลตายายครับ
อา อืม
อืม
ซึ่งศาลตายายเนี่ยจะพิเศษกว่าที่อื่นเพราะว่าศาลตายายเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปไหว้หรือว่าสักการะได้ที่ด้านหน้าศาลเลยเพราะว่า มันถูกตั้งมานานมากแล้วครับ
อ๋อ
มันจะเป็นทางแคบ ๆ แล้วก็ถูกรั้วกั้น
กั้นไว้อืม
กั้นไว้ จะไหว้คือต้องไหว้จากรั้ว ซึ่งมันไกลมาก
จ้ะ
สามถึงห้า เมตรเลย
อือ
อืม
ไกลไกลมากครับ
ฮึ ค่ะ
ซึ่งหน้ารั้วที่จะเข้าไปหา ศ ศาลตายายเนี่ย มันเป็นห้องน้ำครับ
อืม
ซึ่งก็มีแก๊งรุ่นพี่เนี่ยเขาก็ไปเข้าห้องน้ำกัน แล้วหลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จ เขาก็รอเพื่อนคนอื่นเข้าห้องน้ำอยู่อะครับ อยู่ข้างหน้าศาลตายาย แล้วเขาก็คุยกันว่า เขาสงสัยครับว่าทำไมศาลตายายถึงต้องอยู่ด้านใน
อืม
แล้วเขาก็แบบว่าเหมือนพูดกวน ๆ กันอะครับว่าแบบ "ก็ไม่แน่จริงไง ต้องอยู่ไกล
เฮ้ย
อ๋อท้าทายอย่างนี้เลยเหรอเออ
ๆใช่ เหมือนพูดไกล ๆ อะครับ พอมันเป็นแก๊งผู้ชายหลาย ๆ คนครับ มันก็แบบท้าท้าอีกท้าอีกท้าอีก
อ่าผู้ชายล้วนอ่ะสวนกุหลาบอ่ะ
อือ ๆ ๆ
ใช่
อืม
ท้าไปท้ามา ใช่ไหมครับ ก็ไม่มีใครดูศาลตายายนะครับ ทุกคนก็มองคุยกันเป็นกลุ่ม อะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ดี
อืม
ๆ รั้วตรงศาลตายายก็เหมือนมีคนสั่น ปึ้ง ๆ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 
เหมือนมีคนเขย่าเงี้ยเหรอเออ
ใช่ครับ วงแตกครับ เรียบร้อย วิ่งหนีหมดเลย
วิ่งอ๋อ
แต่ไม่เห็นใครมาเขย่านะ
ไม่ ไม่เห็น ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลยครับว่าใครเขย่าหรืออะไร
แต่ไอ้รู้แล้วมันเหมือนกับมันสั่นเองเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วไอ้ไกด์นี่ก็เพ่นเลยดิ
ใช่ เผ่นเลยครับ
เหรอ
ก็เลยไปเล่าเรื่องนี้ให้ ให้ครูฟัง เขาก็เล่าให้ฟังว่า เออ ศาลตายายเนี่ยเขาแบบว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ แล้วก็มีอยู่จริงแน่นอน เพราะว่าครูก็เคยเห็น อาจารย์หลายคนก็เคยเห็น
อืม ค่ะ
มีเรื่องที่รุ่นพี่เคยถูกหลอกหลายคนด้วย ที่เขาต้องกั้นรั้วไว้เนี่ย เพราะว่าแต่ก่อนเคยมีคนเข้าไปไหว้ด้านใน
อ๋อ
อืม
แล้วเคยเจอด้วย แล้วก็ เออ ไหว้แล้วไฟไหม้
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าจุดธูปจุดเทียน
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคือศาลตายายมันตั้งมานานมากแล้วครับคิดว่าอาจจะตั้งมาก่อนตึกข้างๆใช่แบบว่าพอศาลตายายอยู่ตรงเนี้ยครับ
ครับ มาก่อนโรงเรียนอีกเงี้ยเหรอ ครับ
แล้วตึกมันอยู่ สอง ฝั่งนี้
อืม
คิดว่าอา อาจจะสร้างมาก่อนที่มีตึกใดตึกหนึ่ง
อืม
แล้วพอมีตึกหนึ่งมา มันเลยเป็นเซอะ ซอกหลืบเข้าไป
อ๋อ
ใช่ มันมันเก่ามากเลย เขาก็เลยกั้นรั้วไว้เลยครับ
ค่ะอืม
ใช่
เออแต่นี่พี่ไม่เห็นเพราะว่าตอนพี่ไปเตะบอลที่สวนกุหลาบสวนว่าพี่จะหยุด
มันอยู่ มันอยู่ข้างสนามบอลเลยครับ
เอาเหรอ
มันคือห้องน้ำที่อยู่ใกล้สนามบอลมากที่สุด แต่ว่ามันต้องเข้า
ต้องเข้าไปอีกใช่ไหมเพราะว่าตอนพี่ไปพี่อยู่แค่ตรงสนามบอลแต่ไม่ได้เข้าไปข้างในแต่เด็กสวนเราจะรู้อยู่แล้ว
ใช่ ต้องเข้าไปอีก ใช่ๆใช่ ใช่ ใช่ครับ
เหรอ
ใช่ เพราะว่าเวลาที่เราแบบมีเหตุการณ์สำคัญ หรือว่ามีแบบว่าทำกิจกรรมที่โรงเรียน ก็จะต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่
อ๋อให้ครบ
ใช่ ใช่ มาเหมือนบอกเขาว่า เออ เดี๋ยวทำกิจกรรมนี้นะ อะไรอย่างงี้
อื
ใช่ครับ
มแล้วทุกวันนี้ศาลก็
ยังอยู่ครับ ใช่
อืมแต่ทุกคนก็ยังไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เหมือนเดิม
ใช่ครับไม่ไม่อนุญาตให้เข้าไป
ไม่อนุญาตเลยใช่ไหม
ใช่ เลยครับ เลยครับ
อ๋อชิ้นสุดท้าย
อีกเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คืออันนี้เป็นเรื่องที่ผมเข้ามหาลัยมาอยู่ที่นิเทศแล้ว
อืมอืม
มันจะเหมือนกันครับ ที่สวนกุหลาบก็จะเวลาทำกิจกรรมอะไรก็จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
จ้ะ
ที่นิเทศก็เหมือนกันครับ
ค่ะ
เราจะเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้
อืม
เราวางแผนอะไรไปเราก็ไม่สามารถควบคุมได้เราก็เลยจะเคารพแล้วก็จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอเวลามีกิจกรรมอะไร
อืม
อันนี้จะเล่าไปถึงตอนที่มีละครนิเทศเมื่อ สอง ปีที่แล้วครับ เป็นตอนที่อันนี้รุ่นพี่เล่ามาให้ฟังนะครับ ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ คือปกติแล้วเนี่ยละครนิเทศเราจะทำทั้งหมด แปด รอบครับ ก็คือ
อืม
สี่ วันวันละ สอง รอบ แสดงที่ โรงละคร เคแบงก์ สยามพิฆเนศ
อ่า
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มโชว์หรือว่าก่อนที่เราจะเข้าไปทำงานในโรงละครเนี่ยเราจะมีการไหว้โรงละครก่อนซึ่งบทการไหว้โรงละครเนี่ยส่วนมากจะมีบทที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วแล้วก็เราจะพูดไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพเอออย่างเช่นถ้าเป็นของนิเทศศาสตร์จุฬาก็จะเป็นพ่อรัชกาลที่ห้า
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นวิญญาณบริเวณแถวนี้อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
เราก็จะบอกเขาว่าเราตั้งใจมาทำกิจกรรมนะเราเราขอให้กิจกรรมทุกอย่างไปเป็นด้วยราบรื่นแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งครับมาไหว้โรงละครก่อนเริ่มแสดง
อืม อืม
รอบที่หนึ่งครับคนนำสวดประจำเนี่ยเขาไม่อยู่
อืม
เขาเลยเปลี่ยนคนนำสวดครับซึ่งคนนำสวดคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบตลกเฮฮาครับ
อืม
อ่า
แล้วตอนนำสวดไปเนี่ยแบบว่าเขาก็อ่านบทสวดไปแล้วเขาก็แบบเหมือนพูดผิดนะครับแล้วก็บอกเอ้ยไม่ใช่แล้วเหมือนเพื่อนข้างๆก็แบบว่าติดตลกด้วยพอเขาแก้ใหม่แล้วก็เอ้ยไม่ใช่อย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
หัวเราะกันเฮฮาตลกแบบก็แบบมึงสวดงี้สวดกลับหลังสิอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แบบ
เออเออ
อืม
เล่นเหรอ
เล่นครับแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยมึงทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยแบบว่าจะมาไหว้เล่นๆแบบนี้ไม่ได้เราต้องเคารพเขาอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบโอเคงั้นเริ่มไหว้ใหม่หมดเลยซึ่งครั้งนั้นแหละครับพอเริ่มการแสดงแล้วมันเกิดเหตุการณ์หลายอย่างมากเลยครับที่แบบว่าผิดไปจากปกติสิ่งแรกเลยคือไมค์ระเบิดไมค์อย่างเงี้ยครับ
เออ ใช่ อืม ไอ้ไพ่ที่ติดติดตัวนักแสดงอะนะ
ไมค์ที่ติดอย่างเงี้ยครับ คือละครเวทีจะต้องต้องติดไมค์เพื่อให้คนดูเห็นครับไมค์มันระเบิดปุ้ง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 อย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า เฮ้ยเออ
กำลังพูดอยู่ไมค์ระเบิดปุ้งอันนี้เหตุการณ์แรกครับเหตุการณ์ที่สองไฟไม่เป็นตามคิวครับ
ครับ
แบบว่าเปิดเซตที่ตั้งไว้แล้วแต่ไฟไม่มา
อืม
อันนี้รอบที่สองแล้วแล้วก็รอบที่สามฉากด้านบนหัวร่วง
ครับ อ่ะ ล่วงมาเอง
ร่วงลงมาเอง
อืมแต่ไม่มีใครเป็นอะไร
ไม่มีใครบาดเจ็บอะไร
เฮ้ย
แสดงแปดรอบอันนี้เป็นรอบเดียวที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้รอบอื่นไม่ไม่เป็นเลยครับ
เฮ้ยพี่เชื่อว่ะ
อืม
อืม
ว่าตอนที่เขาไหว้อะเขาเล่นอะ
ใช่เพราะว่าเราทำงานวงการเนี้ยเราก็จะรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญกับเรามาก
เป็นไปได้นะตัง ใช่ทำไมกล้าเล่นวะ